ภาพยนตร์เรื่องแรกที่ดูในโรงครับ
สไปเดอร์แมนโทบี้ครับ
อ่า
เรื่องแรกเลย
ภาพยนตร์เรื่องล่าสุดที่ดูในโรงครับ
The Nun สองครับ
โอ้ยล่าสุดเหมือนกันเลย
นี่ก็ใหม่
อยากดู
ภาพยนตร์ที่ดูซ้ำมากที่สุดฮะ
โอ้โดเรมอนครับ The Movie ครับ
อ่า ภาพยนตร์ที่ชอบที่สุดฮะ
เอ่อ Avengers เอ่อไม่ไม่สไปเดอร์แมน ไออันล่าสุดอะที่มันมีสามอันอะ
อ่า
เอ่อ No Way Home No Way Home
โอโอ
อ่าโอเคโอเคเรื่องแรก Spider-Man Tobey Maguire
ใช่
เขาระบุด้วยนะว่าเขาดูตอนเวอร์ใครเล่น
ใช่
นี
ใช่ใช่
่
อ่าเอ่อตั้งแต่ภาคแรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ภาคแรกเลยครับชอบสไปเดอร์แมนมากเลยครับตอนนั้น
แสดงว่าชอบมากเพราะว่าเรื่อง
อ่า
ชอบที่สุดก็คือ Spider-Man ล่าสุด
ใช่ใช่ใช่
อ่า
แต่ว่า The Nun สองเนี่ยเพิ่งเข้านะคะคุณแสดงว่าคุณก็
ผมเพิ่งดูอาทิตย์ก่อนเองครับ
นี่ดูที่ไหน
ดูที่นี่สิรออะไรเหรอ เอส เอฟ ดิโถ่เอ้ย ใช่ใช่ผมดูที่นี่ผมเสร็จงานมาแล้วผมมาดูครับ
เขาหัวเราะส่งกันขนาดนี้
อ่ะ
เจมส์น่ากลัวป่ะน่ากลัวป่ะอยากดูอ่ะ
The Nun เหรอ
เออน่ากลัวป่ะ
โอ้มันน่ากลัวซะเหลือเกิน
ไม่น่ากลัวอาหารร้องออกมาไหม
ไม่ขนาดเอ้ยแต่ผมไม่รู้ว่าพี่น่าจะร้องทุกอันมั้ง
พี่ก็ไม่ได้ร้องง่ายขนาดนั้นนะเจมส์
อ๋อแต่มัน
มีสะดุ้งอามีแบบแห้ง
สะดุ้งสะดุ้งเยอะสะดุ้งเยอะคือรู้ว่ามันจะมาแต่ว่าก็ยังสะดุ้งอยู่ดี
สะดุ้งพร้อมเสียงอะมีแน่นอน
อ่าโอเคเป็นเป็น
สะดุ้งสะดุ้งแบบพี่เตจะสะดุ้งแบบ
โอ้ย
ไม่มีทางผมกัดจิกตัวเองอยู่ไม่ได้หรอก
จิกตัวเอง
เออไม่ไม่ใช่กัดจิกหมายถึงว่าอ่ะมันมันมันตกใจขนาดนั้นไหมไม่ใช่ปะ
คือไม่ไม่ขนาดนั้นแต่ว่า แต่ว่าคือมันจะรู้อยู่แล้วว่ามันจะมาแต่ว่ารู้ทั้งทั้งที่รู้แล้วอ่ะมันก็ยังตกใจอยู่ดี
แล้วแล้วมันติดตามไหมหมายถึงว่ากลับไปถึงบ้านต้องรีบลืมตาตอนสระผมไหม
อ่ะฮะเฮ้ยเฮ้ยเป็นเหมือนกันเลยเป็นเป็นเป็น
ใช่ไหมเอาโอเคกันจะไม่ดูเดี๋ยวแสบตาตาเพิ่งทำเลสิกมาเดี๋ยว
จริงเหรอ เอาเหรอเวลาเวลาดูหนังผีมีใครแบบกลัวถึงขั้นต้องลืมตาตอนสระผมบ้างฮะ
ลืมตาเร็วๆอ่ะเป็นใช่ไหมครับ
ก็มีนะ
เออมันมีมันไม่กล้าหลับตา
อ๋อ
กลัวกลัวเขามาตอนเราหลับตา
ไม่แต่แต่ตอนแต่ตอนตอนผมดูทอทูมีอ่ะ
จริงเหรอเออเออเออ อืม
ผมหลับตีห้านะ
อ๋อทำไม
ฮะ
นอนไม่หลับอ่ะกลัวกลัวมากกลัวมากกลัวมาก
หนังมันน่ากลัวขนาดนั้นเหรอ
บอกว่าน่ากลัวเยอะอยู่
ใช่